สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนมื้อใดเมนูยำวุ้นเส้นหมูสับใส่ปลาหมึกพร้อมจ้ะอันนี้สั่งเพิ่นมาเด้อจ้ะบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมีไข่ต้มมาแกล้มแก้เผ็ดพร้อมผักแกล้มของเราก็คือเก่าเนาะจ้ะแรดิชแล้วก็เรดโอ๊กนะคะ ไม่มีมะระปลอมนะคะวันนี้ น้ำลายแตกจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะยำวุ้นเส้นหมูสับใส่ปลาหมึก อืมแซ่บมาก อืมแซ่บจ้ะหิวดึกนะคะทุกคนสั่งไลน์แมนมาหืมบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะแซ่บไข่ต้ม สมัยเป็นเด็กน้อยย่าเนาะจ้ะอาม่าน่ะ เพิ่นต้มไข่ให้ไปกินอยู่โรงเรียนเนาะหมวยหมวยบ่เคยกินไข่แดงจักเทื่อเดะถ้าเป็นไข่ต้ม แต่ว่าถ้าเป็นไข่ดาวน่ะกินอยู่จ้ะเฮาเฮาก็มากินตอนตอนใหญ่นี่แหละจ้ะไข่แดงที่อยู่ในไข่ต้ม แต่ก่อนบ่กินเลยตอนเป็นเด็กน้อย เคยกินแล้วมันแค้นนะจ๊ะก็เลยบ่กิน แต่ว่าถ้าไผลดน้ำหนักนี่ เพิ่นบอกว่าให้กินไข่ขาว ไข่ต้มอะเป็นไข่ขาว กินได้เท่าไหร่ก็กิน กินได้เลย วันละแปดเก้าฟองก็กินได้ แต่ว่ากินแต่ไข่ขาวนะ ยำวุ้นเส้นเนาะ หมวยเคยไปกินแบบตามงานนะจ๊ะ งานจัดโต๊ะจีนจั่งซี้ เพิ่นจะใส่ถั่วลิสงนำ แซ่บแซ่บ มักหลายจ้ะ เขาเอิ้นว่าหยัง ยำวุ้นเส้นโบราณบ่แบบนั้น ใส่ถั่วลิสงนำ ถั่วลิสงคั่วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาถามหมวยอยู่จ้ะว่ากินหลายปานนี้คือบ่อ้วน เคยเฮ็ดคลิปบอกไปแล้วเด้อจ้ะกินคลอโรฟิลเนาะ แล้วก็เป็นตัวดีท็อกซ์นะคะ คลอโรฟิลอะกินทุกวันแต่ว่า ดีท็อกซ์อะ ถ้ามื้อใดเรากินหลายจั่งซี้เราจั่งกินเนาะจ้ะ ตื่นเช้ามานี่แบบว่าพุงยุบเลย ดึกแฮ่งกิน หืม อันนี้กดสั่งแบบว่า <coughs> ความเผ็ดระดับ สิบห้า เม็ด ไผมักเผ็ดก็กดแบบว่า เพิ่นจะมีเขียนบอกว่า พริกสามทัพพี ดึกแล้วนะจ๊ะ บ่ย้านแบบว่า บ่สบายท้องเนาะ กินเผ็ดหลาย แต่ว่าก็อยากกิน แซ่บ เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะยำวุ้นเส้นหมูสับ ทั้งหมูสับหมูชิ้น ใส่ปลาหมึกพร้อมเนาะจ้ะหิวรอบดึกแซ่บๆเลยจ้ะ สั่งเพิ่นมาเนาะจ้ะ ค่ะ คือเก่าเนาะจ้ะเมื่อกาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าไผมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบาย